จัดให้ โอ้โห โบซิงวาบวกสอง ต่อไปใครเดียวมาดริดกับ ปี อี แปด ปี อี แปด ร้อยกว่าล้าน
เอาเลยเอาเลยมามา
โอ้โหอิเนต้าบวกห้า ปีสิบปีสิบปีสิบ ดับเบิลยู ซี ต่อไปมาดริด
ขาดวะ
ฮะไม่รู้ไม่รู้อะ
เอก
ตอนเนี้ยเก้าสิบสองอะ ซี เอ เอ็ม อะ
เนี่ย อีมึงรัก
บาซ่ามาต้องเขียนเกเรตเบลติดไว้เว้ย แล้วก็เปิดฮะ ฮะ
อีเมซ่า ดับเบิลยู ซี ใช่ไหม
เออบวกห้าบวกหนึ่ง ซี เอ เอ็ม เก้าสิบสอง สิบ ดับเบิลยู อ่ะ เออ
แรงความใจด้วยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่สิบเก้าล้าน
รอดละ มาดริดเนี่ยกูเปิดได้แล้วเนี่ยกูโล่งใจละ
ได้เลยเอาเปิด
ฮิกัวอินบวก ไม่เป็นไรฮิกัวอินบวกสองแต่กูเอาอิเนียต้าไป สี่ร้อยเจ็ดสิบล้านคุ้ม ได้ไปสามร้อยแปดสิบสี่ เย้แสงม่วงเว้ย โหยคุ้มเลยเว้ย stat บวกหนึ่งเก้าสิบสองอ่ะ มืออาชีพ สี่ร้อยเจ็ดสิบล้าน stat บวกหนึ่งสอง โอ้โหห้าดาวด้วย โกเกอร์แม่งเอาแรกแดงหมดแล้วกูจะโกไหนเล่นวะ เออมีอยู่
ลองลองเข้าปีใช่ไหม
เออเอาเข้าละ
ห้าดาว ห้าดาว